ฮัลโหลหนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมเพชรบ้านทัวร์ เอ๊ะ นะครับ วันนี้ผมจะมีแขกรับเชิญนะครับ เป็นโจรนะครับ โอเค มาดูกันว่าเขาจะเชิญเราเข้ามาไหม เขาไม่เชิญเราเข้ามาว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไมเมียเดฟไม่ใช่ละ
เมนนงเมนนิดอะไรครับเนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อยู่กับผมจูไลทีวีนะครับ มาจากช่องจูไลทีวีก็อยู่ได้ตามนี้เลยนะฮะเอ่อก็คือ ผู้ติดตามมันน้อยอ่ะ
ใช่ครับผู้ติดตามเยอะมากเลยนะครับ
ผู้ติดตามมันน้อย
หนึ่งล้านนะครับ แม่จะโม้ครับ
น้อย
วันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรกันดีแมปโหมดทั่วไปแบบ
ก็ไปแบบนั้นด้วยนะแล้วเราก็แต่งงานกันด้วยนะฮะ
วันนี้จะมาเล่นโหมดทั่วไปแบบเร่งด่วนนะครับบททั่วไปแบบเร่งด่วน
ไปเลย
อ้าอย่าเพิ่งไอตูยังเปิดหมดไม่เสร็จเลย โอ้ยกดเร็วเกิน เป็นหมวกแป๊บอ่ะครับกดเลยนะครับ
คลิปเลยตัดคลิป
โอเคครับ วันนี้จะตัดคลิปกันนะไปเดี๋ยว
โอ้ย
เรโบไม่ยอดยายี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงอะไรที่
ถ้าในคน
คุณเคยมาก ครับ ไม่ใช่แล้ว นะครับ ตดเหม็นจังเลยเพื่อน
ไว้ตรงนั้น
ไปก็ดูครับเพื่อนผมมันตดใส่นะครับโอ้โห โคตรเหม็นเลยนะครับโคตรเหม็นเลยว่ะเออ ไม่ได้ตดครับโอ้โหเพื่อนมันตดโคตร
ตด
เพื่อนผมตดจังเหม็นเลยครับ เพื่อนผมคนนี้มีชื่อว่าจูเลทีวี
ไม่ใช่ มันสดทุกคน
ผมไม่ได้ตดครับ
มันมากล่าวหาผม
ทุกคนเชื่อผมผมไม่ได้ตด ไม่ได้ตดไม่ต้องเถียงกันหรอกแม่ง
เดี๋ยวผมเอาไปตัดคลิปให้นะ ผมคือไมเมดเนสนั่นก็คือจูไรทีวีไมเมดเนส
เออ เอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะอุ้ยอีกแค่ปืนเบงไอ้ซ่า
ไอช่องมึงโดนบิด
เฮียไม่บินหรอกมั้งเฮีย ไม่บินหรอกมั้ง ไม่บินดัก
ครอบครัวแม่ง
โอ้โห
นี่ถ้าเอง
นี่ไงทำอะไรของนายอ่ะ
ทำงานผิดเองจะโดนแบบนี้
เออนายยอมใช้ไม่ได้เลยนะ
มาดูนี่
มาดูนี่
ที่ไข่ได้เป็นแบบนี้ แล้วดูของนาย การขับ ถ้าเป็นกูกูจะ
ว่าพอแล้วหายแล้ว ลูกสาวเพิ่น หายก็พ่ออีกวะ
เอ้าแล้วกูจะซื้อปืนนี้มาทำครัวแล้ววะ ไม่ นายดิ สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่กับผม หนูยอดนักแรกนะครับ โอ้ไอคนที่มันตดมันร้องเพลงนะครับทุกคน ตดแล้วก็ร้องเพลงโคตรสบายใจเฉิบ
เข้าวงเร็ว
ไม่ใช่ มึงแหละตด
อ่าผมไม่ได้ตดนะครับ อะไรวะ ไม่ต้องเถียงกันหรอกกูตดนี่แหละ เอ้ยเอา scope สี่มาจากไหนวะ ทุกคนใครก็ได้ช่วยผมดูหน่อยผมเอา scope สี่มาจากไหนวะเฮ้ยอยู่ดีได้เอา scope สี่ก็ไอจูมีหนึ่งร้อยไหมจู
No no reaction no
เอ็งมีกี่บาทตอนนี้ จริงนะ
ที่
ไปตรงนั้น
ซ้อมเพลงอยู่แล้ว
เขาอยากได้ตัวนี้ เขาอยากได้ขาตั้งปืนโอ้มาทำเฮียอะไรนี่
ถึงเป็นแต่
เก็บลูกซองเก็บเสียงตึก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 
แต่ทุกคืนโอ้ย
อา อะไร นักร้องอินเตอร์เดินเดิน
เบสตัดไปตอนที่เจอคนเลย
อ๋อจะตายไปตอนที่เจอคนนะโอ้ยแกนี่ โอเคตัดไปแค่หนึ่งนาที
พบศัตรูแล้ว
เจอคนแล้ว ผมบุกเลยนะครับทุกคน
เพื่อน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
รู้แล้วกูอยู่ใกล้ๆกูอ่ะ
หัวแตก
กูมาช่วยมึงแล้ว
มึงดูเพลงนี้ไหมล่ะ
วู้ของ
โยนดูเพลงนี้เพลงนี้เขาเก่งมาก
โอ้ ผมเปิดเพลงอะไรไม่เข้าเรื่องอีกแล้วทุกคน กันไหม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 จะไปก็รีบไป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 
เพลงอย่าพูดเพลงอย่าร้องชื่อตาเขาดิ
ทำไมกูเก็บของไม่ได้วะ
ทำไมร้อง
กินตับตับตับ
มา ไอ้เพชรกูบอกมึง
เดี๋ยวตุ๊กตุ๊ก
อะไร
แหวง
บอกว่าทำไมอะไร อะไรตัน ทำไมกูเก็บของทำไมทุกคนโอ้ยเกม
แต่แต่ไอ้หมันมันก็ไม่ได้ดังขนาดอ๋อไอ้เทงนี่หว่าแต่ไอ้เทงมันก็ไม่ได้ดัง
ไม่ได้ไป
เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ยอยากให้น้องกิน
ของอยู่นี่อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
แล้วคนจะรู้ได้ไงล่ะพ่อพ่อเองชื่อนั้นน่ะ ทุกคนโอ้
แล้วก็เพลงเพลงก็พูดไปเขาไม่ว่าหรอก
แต่ตั้นทุกคนทั่วประเทศรู้หมดแล้ว
แต่
แตก
คือแตก
<laughs> ก็ผม
แตกแตกคือแตก
อยู่เดี๋ยวไปช่วยเด้อ
ไม่เขาด่ามาสามอ่ะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวเขาไปช่วย
ช่วยหน่อยดิอ่ะ
กำลังจะไปชุบเดี๋ยวนี้แหละกำลังขี่รถไป
ไอ้จูนใกล้จะตายแล้ว
น่า เพื่อนคอยเอ้ยทุกคนเพื่อนผมตาย ใครมันทำกับเพื่อนผมอย่างนี้
มึงตาย เอาเกินไป ลงมาเร็วหน่อยดิ
ทีนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ
ไอเพลงนี้แหละแม่เขาชอบดู
มันเป็นค่ายไม่ใช่เหรอ
เขาชอบมากขาดไม่ได้เลย
ไปเก็บของตัวเองก็ได้เพื่อน อ้าวยุงกัด
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้แม่เขาก็เคยฟัง
โอเคได้ของคืนแล้ว
ได้ผู้ชายหลายคนจำจะนานแต่ตึกตึกใจเดือดร้อนสักที
ที่ไปทางใดก็ไปนะบ่ได้สนใจทางนี้สิหายจุใจก็มี
กูไปแล้วเด้อ
น้องก็ยังที่ไปที่ป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบาย
คืนมาเฮ็ดบ้านตาดวด
นี
ใจดี
่
ในแบบนี้
แต่ได้ผู้ชายสัวสัว บันก็มี
ลายไงไง
โอ้ย ไอจุ
โอ้ย โอ้ย ไป
แต่เพลงนี้เขาชอบมาก
มาดิมาดิ
มากที่สุดในใจเขาเลย
โอ้
ชนะแล้วโอเค จบนะครับ แค่นี้แหละ